สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้ลุงเต้มีนิทานสนุกๆจะมาเล่าให้ฟัง อยากฟังกันหรือยังเอ่ย หลับตาแล้วจินตนาการตามลุงเต้นะ กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายน้อยชื่อว่าปุย ปุยเป็นกระต่ายที่ชอบวิ่งเล่นซุกซน แต่พอถึงฤดูฝน ปุยก็ไม่สบาย ตัวร้อนจี๋ ไม่มีแรงจะกินอะไรเลย วันหนึ่ง ฝนตกพรำๆ ลุงเต้ได้ยินเสียงปุยร้องไห้เบาๆ ลุงเต้รีบไปดู เห็นปุยนอนซมอยู่บนเตียง โอ๋โอไม่เป็นไรนะปุย ลุงเต้พูดปลอบ ปุยตัวร้อนมากเลย เอทำยังไงดีนะ ลุงเต้คิด ลุงเต้เอาน้ำมาเช็ดตัวให้ปุย หานิทานสนุกสนุกมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ทำซุปแครอทอุ่นๆให้ปุยกิน ปุยค่อยๆจิบซุปแล้วก็ยิ้มออกมา อร่อยจังเลยครับลุงเต้ ปุยพูดเบาๆ ลุงเต้ดีใจมาก พอตกเย็น ปุยก็หายป่วยวิ่งเล่นได้เหมือนเดิม ปุยบอกลุงเต้ว่า ขอบคุณลุงเต้มากนะครับ ที่ดูแลปุย ลุงเต้ยิ้มแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรเลยจ้า การดูแลเพื่อนที่ป่วยเป็นเรื่องที่ควรทำนะ เด็กๆเห็นไหม การดูแลคนป่วยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าเราเห็นใครไม่สบาย เราก็ควรให้กำลังใจ ช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้ แล้วเด็กๆล่ะ เคยดูแลใครที่ป่วยบ้างไหมจ๊ะ อย่าลืมดูแลคนที่เรารักนะ วันนี้ลุงเต้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามลุงเต้ด้วยนะ